แต่คำพูดบางคำพูดอะ ถ้ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ก็อย่าพูดได้ไหมคะ มันทำให้คนที่มีความหวังเหมือนได้ตกนรกอีกครั้งหนึ่งถ้าลี่ทำอะไรไม่ถูกใจลี่ขอโทษ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
วันนี้ ลี่ก็ได้รับข่าวร้าย บางที ลี่ก็ไม่แน่ใจว่า วงการนี้มันอยู่ยังไง มันต้องทำตัวแบบไหน มันเป็นวงการมายา หนูต้องสร้างภาพแบบไหนกันนะ หรือมันจะต้องเป็นยังไง ลี่ไม่ได้เล่น ละคร ของบอสณวัฒน์แล้ว หยดฝนกลิ่นสนิม ลี่พูด กับผู้จัดการว่า หนูไปให้บอสณวัฒน์ไปฟรียังได้เลย ค่าตัวเท่าไหร่หนูไม่สน แต่สิ่งที่หนูสนก็คือ หนูทำได้นะบอส หนูทำได้ ให้หนูทำอะไร หนูก็ทำได้ คำพูดของบอสมันคือ แสงสว่างให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่บอสสามารถจุดได้ แล้ววันนั้นบอสจุดให้หนูแล้ว แล้วบอส ให้แสง ให้ความหวัง หนูอะเหมือนเด็กคนหนึ่ง ด้วยความที่ดีใจหนูก็ไปป่าวประกาศให้โลกรู้ หนูจะได้เล่นละครกับบอสณวัฒน์ค่ะ บอสจะให้หนูเล่นเป็นกะลี หนูตั้งความหวังเอาไว้มาก วันนี้หนูอาจจะดีไม่พอก็ได้ แต่หนูไม่เชื่อแบบนั้น บอสยังไม่ได้สัมผัสศักยภาพจริงๆของหนูเลยทำไมรีบตัดสินใจตัดโอกาสที่บอสหยิบยื่นให้หนูล่ะคะ พี่อิงฟ้าได้โอกาสจากบอส หนูก็ขอแค่สักครั้งเดียว พี่อิงฟ้าทำได้ แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน อาจจะหนูไม่ได้บอกว่าหนูเก่งกว่าหรือเหนือกว่าไม่เคยหนูไม่เคยไปแข่งกับใคร พอหนูรู้ว่าศักยภาพหนูทำได้แล้วอยากให้บอสดึงมันออกมาสุดท้ายลี่ไม่เข้าใจว่าลี่ต้องมันคือความศรัทธาเข้าใจไหมลี่ศรัทธาแต่ลี่ก็เข้าใจลี่ก็คงไม่มีบุญแหละแต่คำพูดบางคำพูดอะถ้ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ก็อย่าพูดได้ไหมคะมันทำลายมันคำพูดบางคำพูดมันให้แสงสว่างให้โอกาสแต่ถ้าเราพูดเราทำไม่ได้มันทำให้คนที่มีความหวังเหมือนได้ตกนรกอีกครั้งหนึ่งบอสพิจารณาแล้วให้โอกาสหนูอีกครั้งถ้าลี่ทำอะไรไม่ถูกใจลี่ขอโทษ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ